วิธีสร้างสายสัมพันธ์ให้กับช่องของคุณนะครับ จะช่วยให้ช่องของคุณเนี่ยมีผู้ติดตามนะเหนียวแน่นมากเลยมี เอฟ ซี เหนียวแน่นครับ โดยการสร้างคำถามคำตอบทำตามนี้ครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วไปขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดตรงขวามือบนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วไปคำว่าเครื่องมือผู้สร้างนะครับ ไปเลยนะครับ คราวนี้มันจะมีคำว่าคำถามคำตอบครับ ตัวนี้นะครับ คุณสามารถกดตรงคำว่าเปิด คิว แอนด์ เอ ได้เลยนะครับ พอคุณเปิดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับ สมมติว่านะครับ คุณอยากจะถามอะไรโอป้า คุณก็มากดคำว่าคำถาม คุณกดเข้าไปสีแดงๆได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะมีคนแบบพิมพ์ถามมานะครับ เราก็ตอบเนี่ย แล้วก็ตอบกลับวิดีโอเขาเห็นไหมครับเนี่ย โค้ชคะขอถามว่านะครับ เราก็กดตอบกลับวิดีโอประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ให้กับลูกค้าของคุณเช่นเดียวกันครับ อันนี้เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราก็จะสามารถตอบคำถามนะที่ลูกค้าติด แล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าก็จะประทับใจมากขึ้นแค่นั้นเอง ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์นะครับว่ามีประโยชน์โอปป้าอิสานมาสกุลเอ็นพีสวัสดีครับ